ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะผมพบกับผมอีกเช่นเคย Gatcha0 Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Sword Art Online Unleashblading กันอีกเช่นเคยครับผม ก็สำหรับวันนี้นะผมจะเป็นการสุ่มกาชากันอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับตู้ในวันนี้จะเป็นตู้ของตัว limited นะ ที่จู่ๆเกมก็เอาเข้ามานะผม ตัวแรกก็จะเป็นคิริโตะ ธาตุไฟสายเวท ตัวนี้ที่น่าจะเห็นกันในทีมของผมไปแล้วนะ แล้วก็อาซึนะตัวนี้ที่ผมอยากเอามาไว้ในทีมมากๆ แต่ยังไม่ได้นะผม ต่อไปเป็นอลิสชุดว่ายน้ำอีลิสชุดว่ายน้ำรีฟาชุดว่ายน้ำที่มีแล้วนะผม แล้วก็ชินันชุดว่ายน้ำที่ยังไม่มีนะผม แต่ก็อยากได้อยู่นะ โซเทริน่า ชุดว่ายน้ำมีแล้ว โรเนียชุดอาบน้ำมีแล้ว ทีเซ่ตัวคู่กับโรเนียตัวเมื่อกี้ยังไม่มี แล้วก็อีดิทร่างเทพ อันนี้มีแล้ว อลิสร่างฮาโลวีนมีแล้วยูจิโอร่างฮาโลวีนตัวหลักมีแล้ว แล้วก็โรเนียฮาโลวีนมีแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมีเกือบหมดแล้วนะ อันนี้เป็นตัวที่ได้ rate up มานะ ใช่ปะ นี่ตู้ก็จะประมาณนี้นะ จะการันตี4ดาวตอน step 5นะครับผม กับ step 7แล้วก็ rate up 4ดาวตอน step 8นะครับผม ซึ่ง ไอการันตีเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าการันตี feature เปล่า น่าจะการันตี4ดาวเฉยๆนะ ส่วน rate up ก็โอ้โห rate ก็ 0.15 แล้วผม
What? What the fuck?
กระดิกมานิดนึง ก็เป็นตัวที่พูดไปเมื่อกี้นะตัวที่อัป rate มา ไหนๆมันก็มาแล้ว แล้วเขาก็แจกของด้วยนะผม ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะ มีทั้งเพชร มีทั้ง หินอัพ มีทั้งสมุดอัพ ก็ไปรับกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้จะมาสุ่ม2ตู้นะ คือตู้ limited ตู้นี้ แล้วก็ตั๋วสักรอบหนึ่งแล้วกัน อาวุธ ส่วนอาวุธมัน9อันเอง ก็ยังไม่สุ่มแล้วกันนะ ส่วนอันนี้เป็นตั๋ว pick up นะผม สามารถเลือกตัวละครได้เป็นตัวละครของอาซึนะนะครับผม นี่ แต่ไม่ใช่ตัว limited นะ เลือกได้เลย ซึ่งผมมีหมดแล้วผม อันนี้ผมจะขอเก็บไว้คิดก่อนแล้วกันนะผมว่าจะแลกตัวไหนดี คงแลกมาเพื่อเอาเศษแหละ rune คงคิดอีกเรื่องหนึ่ง โอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมเรา ผ่านดวงกันด้วยตั๋วกันดีกว่านะผม ตัวนี้เลย ไปเลย
お待たせいたしました。
ขอโทษที่รอค่ะ
携帯をご利用でしょうか。
แถบน้ำตาล
かしこまりました。システムコール。
Generate Aerial Element。
มาลูกแก้วใหญ่แค่ไหน ลูกแก้วจะแตกไหม
Burst Element。
ลูกแก้วเล็กครับผม ขนาดปกติ ลูกแก้วจะแตกไหม ถ้าประตูน้ำตาผมข้ามเลยนะครับผม เรียบร้อยข้าม อ้าวเฮ้ยฮิบาโอลูกรัก
Hello there.
มึงอีกแล้ว มาทุกคลิปเลย ไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้ สุ่มแค่ step เดียวนะผมเพราะผมจะเก็บคลิปไว้ทำ ตู้อื่นนะ เผื่อตู้ใหม่มันเข้ามาแล้วไม่มีเพชรซวยเลย แต่สำหรับคนที่ไม่มีตัว limited เนี่ย ผมก็ถือว่าตู้นี้มันดีมากเลยนะ เพราะว่ามีหลายตัวที่เป็นตัวใช้เยอะมาก ก็ใครที่พลาดตัว limited ไปช่วงก่อนหน้านั้นน่ะ ก็มาสุ่มตู้นี้ได้นะครับผม เพราะว่ามันมีตัวเก่งเยอะมากเลย ไป ถ้าซ้ำขอเป็นตัวที่ใช้ ขอเป็นตัวที่ใช้ ถ้าไม่ซ้ำก็ขอเป็นทีนอนแล้วกัน เอาง่ายๆไม่ซ้ำก็ได้ อะไรมาก็ได้ตอนนี้ ขอแค่มันออกมาเป็น limited ก็พอ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
นะ แถบน้ำตาล เอ้ย
かしこまりました。System call。Generate Aerial Element。
ดูที่ลูกแก้วแล้วตอนนี้
Burst Element。
ลูกแก้วเหมือนเมื่อกี้เลย โอ้ไม่นะ ไม่นะ เสียเพชรฟรีแล้วเนี่ย อ่ะ ขอลุ้นหน่อยแล้วกัน โอ้โห เปิดมาก็3ดาวแล้วผมเป็นลิซาเบธ2ลิซาเบธคู่ what อย่าบอกนะ4ดาวเป็นลิซาเบธอีฮาเลยนะ3ชาวบ้าน1 4ชาวบ้าน2 5โอ้ยดากิล่า6คลาย7 8 9น่าจะไม่ออกแล้วนะสภาพนี้10น้องลิฟ สูตรเดิม skip โอเคไม่ออกครับผม ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะดูสั้นๆหน่อยนะเพราะว่ามัน จะว่าไงดีอะถึงมันจะน่าเปิดแค่ไหนนะแต่สำหรับผมคือส่วนใหญ่ผมมีหมดแล้ว แล้วก็ผมไม่อยากจะเสียเพชรตอนนี้นะเพราะเผื่อมันมีตัว limited ตัวหน้าๆที่มันเก่งมากกว่านี้ออกมานะผมกลัวไม่มีเพชรสุ่มแค่นั้นแหละ ก็ สำหรับคนที่ไม่มีตัวพวกนั้นนะผมก็แนะนำให้สุ่มนะเพราะตัว limited ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยวนมาอย่างนี้หรอกมันจะวนเฉพาะช่วงที่มันมีอะไรพิเศษมันถึงจะวนมา แต่รอบนี้ก็ถือว่าวนมาดีมากเลยนะผม แล้วก็มีการแจกเพชรด้วยก็ แนะนำว่าให้สุ่มกันสักรอบสองรอบนะผมอย่าสุ่มเยอะเลยครับผมเนี่ยผมว่ามันไม่ออกหรอกมันไม่ออกง่ายๆหรอกเพราะ rate มัน0.115มันไม่น่าจะออกง่ายขนาดนั้นอะ แต่ก็สำหรับคนที่โชคดีก็อาจจะออกง่ายนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สายโยนาระครับผม